สวัสดีตอน เที่ยงเที่ยงที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองครับผม เส้นทางจากเขื่อนอุบลรัตน์ไปอุทยานแห่งชาติน้ำพองจะมี นะทรายที่ถูกชะล้าง เนินทรายที่ถูกชะล้างโดยน้ำฝนนะฮะ ก็จะเป็นประติมากรรมธรรมชาติที่สวยงาม ยอดแหลมอย่างกับยอดหิมาลัย นี่ก็คือศิลปะที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับผม ประติมากรรมนะธรรมชาติ <laughs> นะครับผม เส้นทางผ่านไปอุทยานแห่งชาติน้ำพอง อำเภอ อุบลรัตน์ในจังหวัดขอนแก่นครับผม สวัสดีครับ